เก็บได้เลย
เชิญครับ
ครับก็สวัสดีนะครับพวกเรานักแสดงจากเรื่องไหนเฮียบอกไม่ชอบเด็กนะครับ
ครับผมก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะฮะเร็วๆนี้นะครับต้นปีหน้าได้เจอพวกเราแน่นอนนะครับ ก็มีความครบรสนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
ความน่ารัก
ความน่ารัก ความสดใสแล้วก็มีดราม่าอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วย
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ โอเคครับ
ร้องก็ดีเต้นก็ดีอยากเห็นแสดง
ครับผมโบ๊ทนะครับผมรับบทเป็นเฮียสอนครับ
ครับโอ๊ตภาสกรครับ รับบทเป็นทวินครับ
ยุ่นภูษณุครับรับบทเป็นเฮียไทยครับ
ครับปันปันครับรับบทเป็นเฮียแชมป์ครับ
ก็จริงๆส่วนตัวผมเองแล้วกันก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าคนเยอะมากจริงๆครับตั้งแต่ทางเข้าห้างเลยแล้วก็แบบทุกคนสังเกตเลยว่ามาถึงนี้ก็คือที่จอดแทบไม่มี
ใช่
นะฮะนั่นก็คือดาราพี่พี่ดาราเยอะมากแล้วก็พี่ๆแฟนคลับเยอะมากจริงๆขอบคุณทุกๆคนนะครับที่แบบว่ามาให้กำลังใจพวกเราแล้วก็พี่ๆคนอื่นๆด้วยครับ
ใช่ครับเช่นเดียวกันครับก็ขอบคุณที่จัดงานดีๆแบบนี้นะครับ ก็หวังว่าครั้งหน้าก็จะได้มาอีกรอบนะครับ
คุณอาร์ตครับคุณเบนสมพรและคุณเต้ด้วยนะครับ เจอได้ครับ
อวยซีรีส์หน่อยฮะ3 ล้านวิวแล้ว
เหนือความคาดหมายครับ ไม่คิดว่าจะถึง 3 ล้าน แต่ว่าพอถึง 3 ล้านผมว่าทุกคนที่แบบถ่ายทำมันเหนื่อยก็แบบว่าภูมิใจแล้วก็ได้แสดงสิ่งที่มันแบบว่าเหนือความคาดหมายออกไปได้อะไรเงี้ย
ก็จริงๆภูมิใจแทนพี่ๆทีมงานเบื้องหลังทุกๆคนเลย แล้วก็ภูมิใจแทนเพื่อนเพื่อนเพื่อนนักแสดงทุกๆคนด้วยครับก็แบบขอบคุณมากจริงๆที่แบบว่าทำงานหนักมากๆ ทั้งตัวบทไฟแสงสีเสียงทุกอย่างคือค่อยๆจี้ทีละจุดจนแบบว่าเห็นออกมาได้แบบว่าถูกใจทุกๆคนจนออกมาเป็นแบบ3 ล้านวิวใช่ไหมขอบคุณมากจริงๆครับ
ครับ
อ๋อเบื้องหลังก็คือ เหนื่อย <laughs> ทุกคนเหนื่อยครับ เพราะว่าแบบจริงๆทุกคนทำงานหนักมากจริงๆทั้งตัวบทเอง นักแสดงก็ต้องไปทำการบ้าน แม้แต่ทีมเบื้องหลังนะครับก็ต้องไปทำการบ้านด้วย แบบมุมนี้ใครหล่อบ้างนะมุมนี้ใครน่ารักบ้างนะฝั่งนี้ทำยังไงเบื้องหลังครับ
จาก MYT Entertainment ครับน้องแตามดูเพราะว่า
นี่มีน้องแมทธิวนะคะอยู่กับเราตรงนี้แล้ว
ค่อนข้างแต่ละคู่จะมีซีน love scene ที่แบบว่าดุเดือดแน่นอนใช่อยากให้ทุกคนติดตาม
ค่ะ โอ้โห อ่ะพี่มาวินบอกอีกรอบหนึ่งเราวันนี้เรามีแฮชแท็กอะไรเล่นกันบ้างคะ
ฟัง
เบื้องหลังเล่าให้ฟังไหมคะ
เบื้องหลังนะครับ ก็เหนื่อยครับ แล้วก็ เป็นวันดีๆที่ได้กลับเร็วก็จะโชคดีหน่อย
อ่า
<laughs> แต่ทุกคนก็เต็มที่กันทุกคนครับปาร์ตี้วันนี้ครับ
เล่นแฮชแท็กของพี่มาวินได้เลยนะคะทั้ง3แฮชแท็ก
ก็
นี่สมมุติว่าถ่ายปุ๊บเนี้ย
สนุกสนานครับทุกคน น่ารักครับ
เราก็ต้องติดแฮชแท็กนะคะ
ช่วยกันดีครับ
พ่อลูกนี้คือกรุ๊ปอะไรคะ
ครับก็ ฝากติดตามนะครับซีรีส์เรื่องไหนเฮียบอกไม่ชอบเด็กนะครับผมฉายแน่นอน on air ปีหน้านะครับก็
อันดับเท่าไหร่แล้วอันดับเท่าไหร่แล้วไหนเราอยากเห็นจริงว่าเทรนอันดับเท่าไหร่แล้วเราอยากให้
ยังไงเนี่ยใครอยากรู้หรือว่าติดตามข่าวสารอะไรครับสามารถติดตามข่าวสารได้ที่ Mplay Entertainment ทั้ง IG Facebook แล้วก็
คุณช่วยกันปั่นจริงๆ
TikTok เลยนะครับผมยังไงก็ฝากด้วยครับผมและ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
นี่เล่น